โอ้ ไหนครับก็สวัสดีครับ อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับจิงปากกางมุ้งนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับไปยังเพจเพจเฟซบุ๊กนะครับรู้ในรู้จักยาวพี่น้องบายจิงปากกางมุ้งครับ หมายเก็บนี้ก็มารับชมครับ มามารับชม นี่ครับก็มาเจอกับกำนันโปเกมอนพี่น้อง นี่ครับ ห่างหายกันไปนานครับที่ห่างหายไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะพี่น้อง คือเราไม่ได้มาตายนะ เพราะว่ากำนันโปเกมอนนี่โอ้โห เพราะว่าเราอยู่ไกลครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่ได้มา เยี่ยมเยือนนานครับ พอล้มในอุบในเอวนะพี่น้องเพลงนี้ ไม้ก็ประมาณ เจ็ดไร่นะพี่น้อง ประมาณหกเจ็ดไร่ครับ นี่ครับป่ารกใช้ได้เลยพี่น้อง เนี่ยครับ ต้องตางป่าก่อนครับ ตางป่าล้มนะครับ เออ จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ก็ฝากกดติดตามมาด้วยพี่น้อง คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยครับ โอ้ เดินหน้ารุนบักเดียวพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ได้เอาไม้กัดสั่นมานะครับคลิปนี้ นี่ครับ มันจะเป็นหุบลงไปเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ กวาดป่าก่อนครับ กวาดป่านะครับล้มลากขึ้นควนนะพี่น้อง ล้มลากป่าโกนขึ้นควนครับ กับซูมิโตโม่นะไปได้อ่าร้อยสามสิบขีดหกนะครับ โอ้ เฮ้ย ลุยครับกำนันโปเกมอน คลิปที่แล้วนี่เรามาตายกำนันโปเกมอนขุดสระนะพี่น้อง ขุดสระน้ำรถตู้เรียนครับก็ประมาณโอ้สามเดือนได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาล้มไม้ครับ ตักแกงกวนครับ ประมาณ ห้าสิบองศาพี่น้อง แกงกวนห้าสิบองศาครับ โอ้โห โอ้ <laughs> นี่ครับ เป็นการล้ม ตีปลาไปด้วยพี่น้อง ต้องล้มตีปลาด้วยครับ โอ้ปลาลอยปลาลอย ดูดูดูวิธีการเลี้ยวพี่น้อง แต่มันจะตันๆหน่อยนะพี่น้องเราว่าไม่ได้เอามากันตันมาครับ ก็ใช้เครื่องยนต์ของอีซูซูนะครับพี่น้อง ซี เจ เจ สำหรับซูมิโตโม่นะครับ มาพร้อมกับปั๊มกาวาซากิครับ เกรามวี ช่วงล่างล้อเลิกหกลูกนะครับ ล้อเลิกหกลูกอาเกเรียหนึ่งลูกครับพี่น้องใบเต็กก็เจ็ดสิบเซน พุงกีก็สูงจุดห้าสองนะครับ ห้าฟัน น้ำหนักก็สิบสามตันนะพี่น้องน้ำหนักตัวรถนะปฏิบัติการ นี่ครับก็ต้องถางป่านะพี่น้อง ถางป่าล้มครับ แต่ว่าก็ ไม่แน่นเท่าไรครับ ไม่แน่นเท่าไรพี่น้องป่า ถือว่าเป็นน้องชายเราอีกคนนะพี่น้องตีมันนะครับ ก็เป็นวัยรุ่นนะพี่น้องเก่งมากกับเด็กสมัยนี้นะขยันทำมา ขยันทำงานนะ โอ้ แหมพื้นที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะพี่น้อง ต้องตัดตางครับ ตัดตางอ่าตัดกั้นครับ ทำที่ยืนนะพี่น้อง อืม นี่ครับ ยังดูเดือดเหมือนเดิมครับพี่น้องกำนันโปเกมอนนะครับ วัยรุ่นรถขุดพี่น้อง ไป โอ้ อืม แหม จัดจ้านในย่านนี้ครับ ก็ปลาทีละสามแถวนะพี่น้อง ปลาทีละสามแถวครับ แหมถือว่าไม่ได้เจอนานครับก็ยังเฟี้ยวเหมือนเดิมครับพี่น้อง เฟี้ยวเหมือนเดิมครับกำนัน กำนันโปเกมอนนี่เป็นฉายานะพี่น้อง เป็นฉายาที่เขาเรียกกันนะครับ ไม่ได้เป็นกำนันจริงๆนะพี่น้อง